ศิลปินคืออะไร ศิลปินคือผู้ก้าวล่วงหลุดพ้นจากความเป็นช่างฝีมือมาแล้ว ต้องการที่จะเสนอผลงานศิลปะที่บริสุทธิ์มีความคิดเป็นของตนเอง มีอารมณ์และอำนาจภายในแรงกล้า มีโลกส่วนตัวสูงไม่ยึดติด ชีวิตใกล้เคียงกับนักบวชต่างกันตรงที่ยังมีราคะจริต และสร้างสรรค์ผลงานรับใช้จิตใจในด้านสุนทรียะไม่ใช่เรื่องประโยชน์ทางกายภาพ คงไม่มีสถาบันการศึกษาใดๆนะครับที่จะสามารถสอนให้ใครเป็นศิลปินได้ เพราะเป็นเรื่องของจิตสำนึกที่เกิดขึ้นเอง คือจิตวิญญาณที่หล่อหลอมมาจากสภาพแวดล้อมของชีวิตที่ดำรงอยู่ตั้งแต่เกิด การเติบโตการรับรู้ประสบการณ์ชีวิต จากการศึกษาเรียนรู้กล่อมเกลาความคิดในทุกมิติของชีวิต ศิลปินที่แท้จริงนั้นจะไม่มีผลประโยชน์มาพันธนาการ สร้างสรรค์ผลงานกลั่นกรองออกมาจากความบริสุทธิ์ใจเป็นที่ตั้ง สิ่งอื่นๆที่ตามมานั้นคือผลพลอยได้ คำว่าศิลปินนี้เป็นคำที่สูงส่ง เป็นการยกย่องคนที่จริงใจต่อการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะในทุกสาขา ผู้ที่ถูกเรียกว่าศิลปินแสดงว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ลอกเลียนผลงานใคร ผลิตผลงานที่มีคุณค่าและคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ แน่วแน่ในความคิดมีอุดมการณ์ สร้างแรงสะเทือนใจด้วยสุนทรียภาพไม่สร้างสรรค์ผลงานตามกระแสสังคม แก่นของศิลปะอยู่ที่การแสดงออกทางอารมณ์ของศิลปินนะครับ ที่สุดของศิลปะก็คือการเกี่ยวเนื่องกับอารมณ์นั่นเอง การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเป็นการร่วมมือทางความคิดและอารมณ์ที่แท้จริงของศิลปินล้วนๆ โดยมีเจตนารมณ์ที่จะแสดงความคิดภายในอัตมโนทัศน์ของศิลปินออกมาเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอก ทักษะทางฝีมือมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ แต่บางทีการมีทักษะทางฝีมือที่ปราณีตสูงมากนั้น อาจจะไม่จำเป็นนักในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในยุคสมัยนี้ เพราะศิลปะสมัยใหม่นั้น ไม่จำเป็นต้องมีทักษะฝีมือขั้นสูงเพียงอย่างเดียว แต่ทักษะทางความคิด ทักษะทางการแสดงออกทางสติปัญญา และทักษะการแสดงออกทางอารมณ์ ก็แสดงถึงศักยภาพของความเป็นศิลปินได้เช่นเดียวกัน การสร้างสรรค์ศิลปะเป็นการนำสิ่งที่มีอยู่ภายในอัตมโนทัศน์ของศิลปิน ออกมาสู่ภายนอกแสดงออกทางความคิด จากนามธรรมสู่รูปธรรม ที่ได้แรงดลใจ แรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจจากสภาพแวดล้อมจากสังคม จากสื่อจากความเชื่อจากคนรอบๆตัว แสดงออกผ่านการจัดวางองค์ประกอบของทัศนธาตุอย่างกลมกลืนเป็นเอกภาพด้วยชั้นเชิงทางปัญญา และสั่นสะเทือนถึงจิตใจคือเป้าหมายที่แท้ เสน่ห์ของศิลปะก็คือ การแสดงออกอย่างมีพลังและสะเทือนถึงแก่นใจนั่นเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ